คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงอย่าดราม่ากันนะคะ
สวัสดีค่ะชาว YouTube วันนี้เรามาอยู่กับช่องค่ะคันสกิอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับมีผู้ช่วยยูทูบเบอร์หนึ่งคน เพื่อมาช่วยแกงในวันนี้ เจ้าของช่อง
ใครจัง
โอเค วันนี้เราจะมาแกล้งเจ้าของช่องซาดิมิหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแฟนเรานั่นเอง วันนี้จะมาแกล้งเมินเขาหนึ่งวันกันทุกคนอันที่จริงนี่ก็กลางคืนแล้วนะ <laughs> หนึ่งวันจริงๆ ก็ ถ้าทุกคนอยากให้แกล้งแบบไหนก็คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มา โอเคทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6:52เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกัน ตอนทุ่ม 10 นาทีนะทุกคน ระหว่างนี้เราจะทำการแกล้ง
ครับ ขอโทษค่ะ
โอเค
ทุกคนตอนนี้เหยื่อของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการอ่านแต่ไม่ตอบกัน เอางี้ดีกว่า อ่านแต่ไม่ตอบมันแรงไป เราจะอ่านแต่แบบตอบใช้คำว่าเพื่อนนะ ไม่ใช่คำว่าตัวนะ โอเคทุกคน เริ่ม จัดไปทุกคน เราจะดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือเราแกล้งพาร์ทบ่อยมากแล้วรู้สึกว่าพาร์ทน่าจะระแวงแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ย นี่ไง ทุกคนเห็นคำนี้ มันรู้ตัวด้วย เราเป็นแค่เพื่อนกัน โอ้ยนะ ก็คือทุกคน อันนี้อาจจะแรงมากเลย เพราะพาร์ทเป็นคนที่อ่อนไหวมาก ถึงจะเป็นรุ่นพี่เราก็อ่อนไหว
ความรักความเมตตา
ดูดิดูทุกคน โอ้โห โอเคทุกคน เราแกล้งแค่นี้ก่อนนะ เพราะมันเป็นการแกล้งครั้งแรกที่เอาลง YouTube ของเรานะ
ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ